มาดูแนวทางน้ำมันกันต่อครับ เนาะสำหรับน้ำมันนะครับก็ ต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะที่ ได้วางแผนไปเนาะก็คือใน time frame ใหญ่ๆเนาะ time frame 4 ชั่วโมงเนาะส่วนตัวมองเป็น flag นะครับ ส่วนตัวก็ยังคงมอง flag มาเช่นเดิมเนาะก็คือ ทำ low ที่ต่ำลงทำ high ที่ต่ำลงแบบนี้ครับเนาะ ถ้าเขายังไม่เบรกเนาะเขาก็อาจจะย่อลงมาอีกรอบหนึ่งเนาะแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ buy ไป เนาะก็ค่อนข้างจะ เยอะทีเดียวเนาะส่วนตัวได้ buy ที่ 57 มาเลย 57 573 574 575 5 58 ขึ้นมาครับจนถึง 59 เนาะ ตอนนี้แต่ว่าส่วนตัวได้ปิดไปแล้วนะครับได้ปิดไปประมาณแถวนี้ปิดไปเมื่อแต่วันพฤหัสที่แล้วนะครับ เนาะได้ปิดออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วก็คือจะเทรดอีกทีก็คือเมื่อ จะเทรดอีกทีก็ต่อเมื่อหลังปีใหม่ไปแล้วครับประมาณกลางเดือนมกราคม จะเทรดอีกรอบหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็เอาแนวทาง ไว้ใช้กันได้เนาะสำหรับคนที่เทรดนะครับ เป้าส่วนตัวเป้าอยู่มองเป้าแรกมองอยู่ที่ 62 เนาะเป้าที่2ที่ 63.5 64 64.6 เนาะก็คือดูลักษณะของการขึ้นเอาแค่ขึ้น 100% พอเนาะ ก็คือขึ้น 100% ก็คือจาก556 จาก 56 ไปถึงเท่าไหร่เนี่ยไปถึง 62.5 เนาะดูว่าเขาขึ้นประมาณเท่าไหร่ได้ เนี่ยแล้วประมาณ 63.5 ถึง 64 เนาะ เป้าที่คาดหวังได้นะแต่ว่าต้องรอให้เขาเบรกก่อนนะเกิดการเบรกที่โซนเนาะแต่ว่าเรามาดูเครื่องมือกันนิดหนึ่ง เป็นสัญญาณ divergence ของ time frame 4 ชั่วโมงค่อนข้างจะชัดเจนเนาะ แล้วก็ RSI ของ time frame day ยกโลเนาะยกโลขึ้น แต่ว่ายังไม่หลุดแต่ว่า 4 ชั่วโมงเนี่ย RSI ยืน 50 แล้ว RSI ยืน 50 เนาะ ซึ่งลงมาเทสเส้น 50 ที่เมื่อประมาณวันไหน วันศุกร์ที่แล้วเรามาลงมาเทสตรงนี้แล้ว RSI ดูด้านล่างนะอะไรก็มาเทสที่เส้น 50 เทสเสร็จก็น่าจะเด้งดันขึ้นต่อเนาะ แล้วตอนนี้เนาะเดี๋ยวนะ ตอนนี้อ๋อ1ชั่วโมงเบรกแล้วก็ย่อไปใช้โซนเรียบร้อยแล้ว ไปใช้โซนเรียบร้อยแล้ว ก็รอให้ ถ้าใครไม่ทันเนาะก็ต้องรอครับรอให้เขาทะลุนี่ก่อนว่าดูว่าเขาจะทะลุไหม ดูว่าเขาจะทะลุที่ราคาตรงนี้ไหม ก็ไม่ตรงนี้สิตรงนี้ ที่60เนาะถ้า60ถ้าทะลุได้ก็ ถ้าทะลุได้ก็รอย่อแล้วค่อยเข้าอีกครั้งหนึ่งหรือจะบายก็ได้ครับบายเลยก็ได้แต่ว่าจุดขาดทุนก็ที่ยอมที่ตรงนี้ก่อน หรือจะยอมเป็นโซนๆไปยอมตรงนี้ยอมตรงนี้หรือยอมตรงนี้หรือยอมตรงนี้เลย มันก็ 2,000 กว่าจุดนะตอนนี้มันก็ 2,000 กว่าจุดมันก็ค่อนข้างจะเสี่ยงนิดหนึ่ง นะรอเขาเบรกแล้วก็รอเขาย่ออีกรอบหนึ่งก็ได้ ส่วนตัวมองบายครับส่วนตัวมองบายนะก็เอาเป็นว่าแนะนำย่อบายครับแนะนำย่อบาย ตอนนี้เขาเบรก เนาะตอนนี้เขาเบรกชุดนี้ เนาะตอนนี้เขาเบรกชุดนี้นะเขาบอส เนาะเขาบอสที่ราคานี้เนาะดูว่าเขาย่อประมาณไหน อยู่เขาย่อประมาณไหนครับ เขาย่อที่ 50% นะย่อที่50ประมาณ 50% เนาะ เดี๋ยวขอ ดู15นาทีแป๊บหนึ่ง15นาที โอเค ให้โลไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะให้โลไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ ให้โลไว้ที่ ให้โลไว้ที่ 58.2 เนาะ 58.2 ถ้าเบรกได้เนาะถ้าเบรกของเขาได้ชุดนี้ได้เนาะ ถ้าของเขาเบรกตัวเขาเองได้เนาะ ก็ ย่อ แล้วก็บายขึ้นไป SL ที่ 58.2 อันนี้ในภาพเล็กๆเนาะแต่ว่าภาพใหญ่ยังคงมองเช่นเดิมนะภาพใหญ่ผมมองเป้านู่นข้างบน ประมาณ 62 63 บวกบวก 62 บวกบวกเลยโดยประมาณ แต่ว่าใน time frame เล็กเนี่ย time frame เล็กเนี่ยคือกราฟมันหลุดนะ กราฟมันหลุดเทรนนะ buy เลยก็ได้ครับ buy แล้วก็ SL ที่ 58 ก่อนก็ได้นะ SL ที่ 1,000 จุดก่อนนี่ buy ประมาณนี้ครับ buy ตรงนี้เลยเนี่ย ยอมรับความเสี่ยงเอาเป้าแรกก็นี่เลย ก็ R 1 ต่อ 1.5 อยู่นะ มันมาจากตรงไหนมันก็จะไปจากตรงนั้นแหละเวลากราฟมันเบรกเทรน ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เนาะก็ขอให้เทรดด้วยความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ข่าวค่อนข้างจะแรงเหมือนกัน หลังจากที่อเมริกาไอ้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะก็มีเรื่องของ CME เนาะก็คือตัว Data Center เขามีปัญหา ข่าว ก็เลยทำให้กราฟแต่ละโบรกมันก็ค่อนข้างจะทิ้งไส้เนาะก็เคลียร์ไม้ buy กันไป ค่อนข้างจะเยอะทีเดียว ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้สำหรับน้ำมัน ก็ขอให้เทรดด้วยความระมัดระวังครับ โชคดีครับ